ครับจ่าบอยเจบี หลอยสี้ ชาแนล นะครับ วันนี้จะพา น้องๆทหารนะครับ มา ทำพิธี ฝังมะนาว เป็นตายเท่ากันครับไปดูกันครับ นี่ โอกาสรอดอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ <laughs> โอกาสตายอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาให้รอดนะเว้ย นี่สี่ต้นนะครับ เอาล้อมมาลง โอกาสตาย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสรอด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไม่ได้นะมันเป็น ตังจ่านี่หว่า เขาเอาไปยึดไม่ได้แต่ต้องเอาคืนมาอย่างน้อยๆก็ได้มาปลูก ให้มันเอา รากติดติดดินมันทำไม่ได้ครับดินมันเหนียวดินมันแข็งไม่ใช่เหนียวดินแข็งมาก ดินหรืออุกกาบาตวะฮะ อ่าดินลงไปก่อนครับ มะนาวนะครับไม่ไม่ควรจะฝังรากลึกนะครับควรจะให้มันกองขึ้นมาให้มันกองลักษณะคือหลังกระทะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท้องกระทะไม่ใช่แอ่งกระทะนะครับเป็นหลังกระทะ กระทะคว่ำ หลังเต่านั่นเอง เพื่อแต่บริเวณนี้น้ำน้ำไม่ขังไม่เป็นไร แต่ต้นนี้รอดมาจากว่าเฮ้ย ต้นนี้ปุ๋ยทั้งนั้นเลย ก็ลองดูลองดูเพราะ มะนาวนี่ มันทนแล้งได้นานมากครับมะนาวเพราะว่าผมไม่ได้ไปดูแลมันเป็นปีเลย เป็นส่วนของในสวนเก่านะครับสวนเก่า ว้านเล่นน้ำมาลูกเป็นสิงโตไปเลย โอ้ยเละเทะ อืม ลงไป เอาให้เอาให้ช้ำเลยนะ เอาเวรกรรม เขาเข้าเข้าวิดีโอจาเลยเนี่ย เซ็นเซอร์อีกแล้ว <laughs> ภาษาพ่อขุนครับภาษาพ่อขุนเข้ามานะ เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ให้ไม่เป็นไร ฝรั่งรอดฝรั่งรอดรอดทุกต้นครับฝรั่งแต่ว่ามะนาวนี่โอกาสที่จะรอด ลิบหลี อะไรประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ แล้วก็เขี่ยตรงนั้นแล้วก็เอาต้นลงไป แต่ต้นนี้มันจะตายอยู่แล้วนะครับก็เลย เนี่ยถ้าวิธีเร่งลูกมันนะเราจะหลอกให้มันตายอย่างนี้แหละ เหี่ยวนะ โอกาสรอดน้อยมากแต่ว่าก็ต้องพยายาม พยายาม ขุดออกมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะเพราะว่ามันเป็นที่มันเป็นต้นของผม ผมลงทุนซื้อมาแล้วก็ลงทุนปลูกไว้ตั้ง สี่ห้าปีก่อนในสวนเก่าก็เลยต้องเอามา เอามาเสริม แต่ไม่แน่นะอาจจะรอดก็ได้ ผมเองหลังไม่ดีใช่หรอถ้าหลังดีผมทำเองนั่นแหละ ขาก็มาเจ็บอีก ก็เลยให้ให้น้องๆทหารเขามาช่วย ออกแรงเสร็จแล้วเหยียบให้แน่นนะเหยียบกดให้แน่นเลย ถ้าถ้ามีไม้ ไม่เป็นไร ถ้ามีไม้ค้ำเดี๋ยวเอาหาไม้ไม้มาค้ำด้วย ไปไป ว่าจะเอาไปที่ สวนอะไรที่ก็ เดี๋ยวไม่มีอะไรปลูกนะครับเพราะว่าพื้นที่มัน ตรงนี้มันปลูกไม่ได้มันเป็นแท้งน้ำเก่าหินปูนเยอะ นี่ก็ อาจจะต้องแต่งตัดกิ่งตัดกิ่งออกตัดใบออกเพื่อให้มันเลี้ยงใบใหม่นะครับหลอกให้มันตาย มันก็มีเทคนิคอยู่นะครับว่าต้นไม้เอามาปลูกใหม่เนี่ยบางทีเราปล่อยใบไว้เยอะไม่ได้นะครับแต่ต้องตัดกิ่งผมจะต้องตัดออกหมดแหละพวกเนี้ยกิ่ง ให้มันเหลือแค่กิ่งหลักๆมันเพื่อให้มัน ดิ้น ดิ้นรนดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะครับในธรรมชาติของพืชคนเหมือนกัน นะครับคนใกล้ตายมันต้องดิ้นกระเสือกกระสนไปหาวิธีเอาตัวรอดเอาให้แชร์นะหนู เอาให้แชร์ไปเลย เอาให้ล้นไปเลยอันนี้เหยียบไปกดกระแทกไปเหยียบไปแน่นๆเพราะว่าหินดินมันก้อนใหญ่ไงมีช่องว่างเยอะ นู่นนะโหยังสะเทือนอยู่เลย ฝั่งเนี้ยกบขึ้นมากบลงไป กบไปเลยเคลียร์ไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องฝังหมาจ่านะเว้ย
เอ๊ะลงหลุมมาให้
วันลงมามานี่เร็ว ลูกโอ้โหไปเล่นน้ำไปตกน้ำมาไม่อืม
ร้อนเหรอครับ
มันไม่ได้ออกไปค่อยไม่ค่อยได้ไปวิ่งไง ไอ้น้ำที่มันกระเด็นออกเองเองคว่ำสายลงดิ ม้วนสายลงไปให้ให้มันลงดินหรือไม่ก็เอาหินทับให้น้ำมันกระเด็นใส่หินอ่ะ ถ้ามันไม่ลงอ่ะเอาหินวางใส่น้ำเลยแล้วก็เดี๋ยวมันไหลลงมาเอง เออนั่นแหละ ฉลาดเออ โอเค นะเดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับว่ามันจะเหลือแต่ตอ หรือมีใบสีเขียวขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ